สวัสดีครับผมครูหมานซออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ มาอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ นี่ความจริงมาตั้งแต่ตะวาแล้วผมตั้งใจ แม่ก้าวหน้านะครับเจ้าเก้าชุดก้าวหน้า วันที่เก้าพอดีนะครับของปีใหม่ <coughs> นะครับ ทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับ ป่อก็จะเป็นเจ้า สันปะตอง ครับ แม่ก็เท้าแสนแสบนะ เท้าแสนแสบสิบสี่ตัว นี่นะครับ มาแล้วนะนี่นะครับ ก็ต้องว่ากรงตัวนั้นมีสามมันก็ มาพอก็ต้องมาใส่ในตอนนะครับ พัฒนาต่อไปนะครับเนาะนะครับถ้าพัฒนาแบบนี้ก็ <coughs> ก็จะบะมีไก่แบบ พอพอใจนะครับเนาะนะครับ ขาดช่วงไป นี่นะครับ ครับวันนี้ก็จะไปขออนุญาตไปทำงานแล้วเนาะ นี่ไก่หนุ่มๆฝาก นะครับ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอฝากแชร์ด้วยนะครับให้มัน ให้มัน ฟาร์มออกไปไกลๆหน่อยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม นะครับ อันนี้ก็ผมก็พยายามพัฒนาไก่หนุ่มๆเนาะไก่น้อยๆให้ออกเยอะๆหน่อยนะครับ แต่อันมัน มันจะมาต่อเนื่องกัน นะครับมาต่อเนื่องกัน เนาะไอ้พวกนี้ก็ มันก็จะเดือนแล้วนะครับเนี่ย เนาะนะครับอาจจะดูซ้ำๆหน่อยแต่ก็ โอ้ถือเขาดูถึงความเอาใจใส่เนาะนะครับ นี่เริ่มปีกเริ่มออกแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็ได้ไปสองสามวันเองนะครับสองสามวันไล่กันไป เป็นร้อย นี่ตั้งแต่อยู่ในไข่แล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมหมานซอยอินเตอร์ฟาร์มก็ขอจะจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม